จะเล่าเรื่อง พระเจ้า500ชาติซึ่งเป็นประวัติของพุทธเจ้านะ <coughs> เรื่องแรกจะ เล่าเรื่องรุกขเทวดาเห็นแก่การบวงสรวง ครั้งหนึ่งท้าวเวสสุวรรณองค์ก่อน ได้จุติไปองค์ใหม่ก็สั่งให้ พวกรุกขเทวดาย้ายวิมาน คราวนั้นมีรุกขเทวดาองค์หนึ่งอยู่ในดงรังใหญ่ที่ป่าหิมพานต์ ได้ประกาศแก่พวกญาติของตนว่า จงไปจับจองที่อยู่ใกล้กับวิมานของเรา เพราะว่าที่วิมานของเราเป็นป่า มีต้นไม้เครือไม้ประสานกันพอสู้ลมได้ พวกเทวดาก็พากันกระทำตาม แต่มีเทวดาละโมบ อยู่องค์หนึ่ง ได้ออกจากเพื่อนฝูงไปจับจองวิมาน อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ใกล้ในกลางทุ่งใกล้บ้านเมืองมนุษย์ ด้วยเห็นแก่การบวงสรวงบูชาของมนุษย์ทั้งหลายที่ผ่านไปผ่านมา อยู่มาวันหนึ่งได้เกิดลมใหญ่พัดต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น โค่นลง รุกขเทวดาตนนั้นจึงพาลูกหลานกลับไปหาหัวหน้าเล่าเรื่องให้ฟัง หัวหน้าจึงว่าหมู่ญาติที่พร้อมเพรียงกัน เป็นการดีถึงต้นไม้ในป่าก็เหมือนกันถ้าอยู่แต่ลำพังต้นเดียว ถึงจะเป็นต้นใหญ่ก็ต้องถูกลมพัดให้หักโค่นลงได้ดังนี้ มาชาติสุดท้ายเทวดาหัวหน้านั้นได้เกิดมาเป็นพระเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นผลของความสามัคคี และโทษแห่งการแตกความสามัคคีได้อย่างชัดเจน เรื่องต่อไปเรื่องพญาปลาช่อนทำให้ฝนตกใหญ่ ครั้งหนึ่งมีสระโบกขรณีแห่งหนึ่ง ล้อมไปด้วยต้นไม้กอหญ้าเครือไม้ เป็นที่อาศัยอยู่แห่งฝูงปลาเป็นจำนวนมาก อยู่มาคราวหนึ่งเกิดฝนแล้งน้ำในสระนั้นแห้งลง ฝูงปลาก็กลายเป็นอาหารของฝูงนก ฝ่ายพญาปลาช่อนซึ่งหมก ตัวอยู่ใต้ตม จึงคิดว่านอกจากเราแล้วไม่มีใครช่วยญาติทั้งหลายได้ ครั้นคิดแล้วจึงแหวกโคลนขึ้นมาลืมตาอันมีสีแดงเหมือนลูกมะกำขึ้น แหงนหน้าขึ้นไปบนอากาศแล้วกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่ปทุนนะเทวราชเมื่อข้าพเจ้า ผู้มีศีลได้รับความลำบากอยู่ดังนี้ เหตุไรท่านจึงไม่ให้ฝนตก ข้าพเจ้าเกิดในกำเนิดที่จะต้องกินสัตว์ด้วยกันเป็นอาหาร แต่ข้าพเจ้าไม่เคยกินสัตว์อื่น มีปลาเล็กปลาน้อยเป็นต้นเลย ด้วยความจริงอันนี้ขอท่านจงทำให้ฟ้าร้องทำให้ฝนตกทั่วแผ่นดิน ทำลายขุมทรัพย์ของฝูงกา ทำให้ฝูงกาเศร้าใจโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายไว้เถิด พอพูดอย่างนี้ขาดคำลงก็มีฝนห่าใหญ่ตกลงมาทั่วแผ่นดิน มาชาติสุดท้ายปทุนนะเทวราชผู้ช่วยทำให้ฝนตกนี้ได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ พระยาปลาช่อนได้เกิดมาเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าสัจจวาจาของพระโพธิสัตว์ทั้งหลายย่อมศักดิ์สิทธิ์เป็นที่อัศจรรย์ ต่อไปเรื่อง เราไม่มีความระแวงนะ ครั้งหนึ่งมีฤาษีตนหนึ่งเดินทางไปกับพวกพ่อค้าเกวียนพวกหนึ่ง เวลาพวกพ่อค้าเกวียนพักนอนกลางคืน ฤาษีนั้นก็เดินจงกรมอยู่ตลอดคืน พวกโจรก็ไม่อาจเข้าปล้นได้ จึงพากันทิ้งเครื่องมือต่างๆเสีย แล้วก็ได้ร้องบอกพวกพ่อค้าเกวียนว่า ถ้าไม่มีฤาษีตนนี้พวกเจ้าจะต้องถูกปล้น พวกเจ้าจงบูชาฤาษีตนนี้ไว้ ว่าแล้วก็หนีไป เช้าขึ้นพวกพ่อค้าเกวียน ก็ได้เห็นไม้ค้อนก้อนศิลาเป็นต้นที่พวกโจรนั้นทิ้งไว้ก็พากันกราบไหว้ฤาษี แล้วก็ไต่ถามว่าท่านได้เห็นพวกโจรหรือ ฤาษีตอบว่าได้เห็น จึงถามต่อไปว่าเมื่อได้เห็นแล้วท่านกลัวหรือไม่ ฤาษีก็ตอบว่าเราไม่กลัวเพราะเราไม่มีสมบัติอันใด แล้วกล่าวว่าเราไม่มีความระแวงจึงไม่มีความกลัว ทั้งในเวลาอยู่บ้านหรืออยู่ป่า เราได้เดินทางตรงแล้วคือเราได้เดินทางตรงไปสู่พรหมโลกด้วยพรหมวิหารแล้วดังนี้ มาชาติสุดท้ายพวกพ่อค้าเกวียนก็ได้มาเกิดเป็นบริวารพระพุทธเจ้าฤาษีนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่าผู้ที่ระแวงว่าจะมีภัยอย่างนั้นอย่างนี้ก็ย่อมกลัวส่วนผู้ไม่ระแวง ก็ไม่กลัว ต่อไปก็เป็นเรื่องพระสุบินของพระเจ้าปเสนทิโกศล คืนวันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงพระสุบินนิมิต16อย่าง เช้าขึ้นจึงโปรดให้พาพวกพราหมณ์เข้าเฝ้า ทรงเล่าพระสุบินนิมิตให้ฟัง แล้วตรัสถามว่า จะร้ายดีประการใด พวกพราหมณ์ก็กราบทูลว่าร้ายจะมีอันตรายแก่ราชสมบัติ พระอัครมเหสีและพระชนของพระองค์ขอได้โปรดให้บูชายันด้วยสัตว์สี่เท้าสองเท้าตามคัมภีร์ของพราหมณ์จึงจะปลอดภัย พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตรัสสั่งให้จับ ผู้คนและสัตว์ ไปรวมกันไว้ณที่แห่งแห่งหนึ่งเพื่อจะฆ่าบูชายัน พระนางมัณฑิกาทรงทราบจึงเข้าทูลคัดค้าน และพาไปเฝ้าพุทธเจ้าเล่าพระสุบินถวายพุทธเจ้าและทูลถามว่าจะดีร้ายอย่างไร คือพระสุบินข้อที่หนึ่ง พระเจ้าปเสนทิทรงฝันเห็นโคสุภราชดำสี่ตัววิ่งมาแต่ทิศทั้งสี่ทำอาการเหมือนจะชนกันที่หน้าพระลานหลวงครั้นคนทั้งปวงมาประชุมกันดู โคสุภราชทั้งสี่นั้น ก็ร้องคำรามแล้วแยกกันเสีย ข้อนี้พระพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้านู้น พระราชาทั้งหลายจะไม่ตั้งอยู่ในศีลธรรมฝนจะไม่ตกต้องตามฤดูกาล จักมีแต่เมฆตั้งขึ้นและหายไปไม่มีฝนตกเลย ข้อที่สองทรงฝันเห็น ต้นไม้และกอไม้เล็กๆสูงเพียง คืบเพียงศอกก็ออกดอกออกผล ข้อนี้องค์พระทศพลทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตภายหน้านู้นกุมารีทั้งหลายจะมีสามีและบุตรธิดา ตั้งแต่ในเวลายังเป็นเด็ก ข้อที่สามทรงฝันเห็นแม่โคกินนมลูกโค ข้อนี้ทรงพยากรณ์ว่าต่อไปข้างหน้าโน้นผู้เฒ่าผู้แก่จักงอนง้อขอพึ่งคนหนุ่มคนสาว ข้อที่สี่ทรงฝันเห็นคนทั้งหลายปล่อยโคที่มีกำลังทิ้งเสีย เอาโคที่ฝึกหัดใหม่มาเทียมล้อเทียมเกวียน โคที่ฝึกหัดใหม่ก็สละแอกหนีไปเสีย ข้อนี้ทรงพยากรณ์ว่าต่อไปภายหน้า พระราชาจักไม่พระราชทานยศศักดิ์แก่อมาตย์ผู้ใหญ่ จักพอพระทัยโปรดปรานแต่อมาตย์หนุ่มๆที่ ไม่รอบรู้ในราชการ ข้อที่ห้าทรงฝันเห็นม้าสองปากกินข้าวเหนียวที่คนส่งให้ไม่รู้จักพอข้อนี้ทรงแก้ว่าต่อไปภายหน้าพวกผู้พิพากษาจะเห็นแก่สินจ้างสินบน จะเรียกสินบนจากคู่ความทั้งสองฝ่ายแล้วชำระความตามใจของตน ข้อที่หก ทรงฝันเห็นคนทั้งหลายนำถาดทองคำไปให้สุนัขจิ้งจอกถ่ายอุจจาระปัสสาวะใส่ ข้อนี้ทรงพยากรณ์ว่า ต่อไปภายหน้าพระราชาทั้งหลายจักพระราชทานยศศักดิ์ให้แก่กุลบุตรผู้มีตระกูลต่ำต้อย ข้อที่เจ็ดทรงฝันเห็นบุรุษผู้หนึ่ง นั่ง ปั้นเชือกหนังอยู่บนตั่ง หย่อนปลายเชือกลงไปก็มีสุนัขจิ้งจอกคอยกัดกินอยู่ข้างล่าง ข้อนี้ทรงพยากรณ์ว่าต่อไปภายหน้าหญิงทั้งหลายจักลอบลักเอาทรัพย์ของสามีไปบำรุงชายชู้ ข้อที่แปดทรงฝันเห็นโอ่งน้ำใหญ่ใบหนึ่ง มีน้ำเต็มมีโอ่งเปล่าตั้งอยู่โดยรอบ มีคนสี่จำพวกไปตักน้ำมาจากทิศทั้งสี่มาใส่ลงในโอ่งที่มีน้ำเต็มนั้นจนล้นไหล ส่วนโอ่งเปล่าเหล่านั้นไม่มีผู้ใดเหลียวแลข้อนี้ทรงพยากรณ์ว่าต่อไปภายหน้า ผู้ใดเป็นใหญ่ก็จักมีแต่ผู้บูชาผู้นั้นจักไม่บูชาผู้อื่นข้อที่เก้าทรงฝันเห็นสระโบกขรณีที่เต็มไปด้วยน้ำ และบัวห้าประการมีท่าขึ้นลงรอบข้างมีสัตว์สี่เท้าสองเท้าพากันลงดื่มน้ำในสระนั้นน้ำในกลางสระขุ่นส่วนน้ำอยู่ริมสระที่สัตว์เหล่านั้นเหยียบย่ำลงไปกลับใสสะอาด ข้อนี้ทรงพยากรณ์แก้ว่าต่อไปภายหน้าพระราชาทั้งหลายจักไม่ตั้งอยู่ใน ทศพิธราชธรรมจากบีบคั้นภาษีอากรแก่ประชาชนจนคนในเมืองหลวงและใกล้เมืองหลวงพากันแตกหนีไปอยู่ในปลายแดนเสียสิ้น ข้อที่10ทรงฝันเห็นข้าวในหม้อเดียวกันแยกกันเป็น3อย่างคือข้างหนึ่งดิบข้างหนึ่งเปียก ข้างหนึ่งพอเป็นท้องเส้นข้อนี้ทรงพยากรณ์แก้ว่าต่อไปภายหน้าฝนจะไม่ตกเสมอกันบางแห่งตกน้อยบางแห่งตกมากจะเกิดฝนแล้งข้าวแพง ข้อที่11ทรงฝันเห็นคนทั้งหลายเที่ยวเอาแก่นจันแดงไปแลกกับเปรียงเน่าข้อนี้ทรงพยากรณ์แก้ว่าต่อไปภายหน้าพวกภิกษุอารัชชีจักนำเอาธรรมะไปแสดงแลกเอาลาภสักการะของคนทั้งหลายข้อที่12ทรงฝันเห็นน้ำเต้าเปล่าจมน้ำ ข้อนี้ทรงพยากรณ์แก้ว่าต่อไปภายหน้าผู้มีตระกูลต่ำจะเฟื่องฟูขึ้นด้วยยศศักดิ์และสมบัติ พระผู้ไม่มีศีลจะเฟื่องฟูขึ้นด้วยลาภสักการะ ข้อที่14ทรงฝันเห็นเขียดไล่กัดกินงูเห่า ข้อนี้ทรงพยากรณ์แก้ว่าต่อไปภายหน้าชายแก่จะหลงภรรยาสาวยอมให้ภรรยาสาวข่มขี่เหมือนกับทาส ข้อที่15ทรงฝันเห็นหงส์ทอง ยอมเป็นบริวารของกา ข้อนี้ทรงพยากรณ์แก้ว่าต่อไปภายหน้าผู้มีตระกูลสูงจะต้องเป็นบริวารของผู้มีตระกูลต่ำ ข้อที่16ทรงฝันเห็น แม่แพะไล่เสือเหลือง ข้อนี้ทรงพยากรณ์แก้ว่าต่อไปภายหน้าผู้ที่มีตระกูลต่ำ จะไล่ผู้ที่ มีตระกูลสูงเสียภิกษุผู้ชั่วช้าจากเบียดเบียนภิกษุผู้มีศีล เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแก้พระสุบิน16ข้อของ พระเจ้าปเสนทิโกศลจบลงอย่างนี้แล้ว ก็ทรงแสดงเรื่องในอดีต อันมีใจความว่าในครั้งก่อนนู้นพระเจ้าพาราณสีทรงฝัน16อย่างนี้เหมือนกัน แล้วพวกพราหมณ์ก็ทูลให้ไปฆ่าสัตว์บูชายันเหมือนกับเรื่องปัจจุบัน ลงท้ายมีฤาษีตนหนึ่งพยากรณ์แก้ไขให้ฟัง ต่อมาพระเจ้าพาราณสีนั้นก็ได้มาเกิดเป็น พระอานนท์ส่วนฤาษีนั้นก็ได้มาเกิดเป็นพระเจ้า เรื่องพระสุบิน16ข้อนี้ล้วนแต่เป็นเรื่องที่ เป็นข้อควรน่าคิด ทั้งนั้นจะสังเกตเหตุการณ์ปัจจุบันนี้ก็มีหลายเรื่องที่ตรงกับพระสุบิน16อย่างของพระเจ้าปเสนทิโกศล